นี่คือพิธีต้นตำรับของการยกดวง บูชาดวง เสริมมงคลทุกด้านของชีวิต ผู้ที่มีปัญหาด้านการเงิน การงาน การทำธุรกิจที่ติดขัด ความรักที่มีปัญหา สุขภาพที่ย่ำแย่ และมีอุปสรรคในชีวิต นี่คือพิธีที่เหมาะสมที่สุด และนี่คือเหตุผลที่ตัวอาจารย์และเพื่อนกลุ่มนักธุรกิจทำพิธีนี้ทุกปี เพราะเป็นพิธีที่แรงให้ดวงเราจากร้ายกลายเป็นดี คนที่ดูคลิปนี้จนจบขอให้ร่ำรวยสมหวังดั่งใจ เหมือนได้ทำพิธีด้วยตนเองนะครับ พิธียกดวงประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ พิธีใหญ่ครับ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สอง ชั่วโมงกว่า โดยท่านพราหมณ์บัณฑิตโมฮาน ที่สืบเชื้อสายตรงจากท่านฤาษีวสิทธิ์ ซึ่งท่านฤาษีวสิทธิ์นี้ถือเป็นหนึ่งในเจ็ดฤาษีที่ถือว่าเป็นบุตรแห่งพระพรหม การบำเพ็ญของท่านฤาษีวสิทธิ์ได้รับการขับขานนับถือจากคณะเทพ โดยพระอินทร์พระพรหมมหาเทพสรรเสริญนามว่าพรหมฤาษี และได้รับอาวุธวิเศษคทาพระพรหมทัน จึงเป็นเหตุผลที่ท่านพราหมณ์บัณฑิตโมฮานสามารถทำพิธีได้ครบทั้งหมด สาม พระเวท นั่นคือ โลกมันตรา ฤาษีมันตรา และเวทที่สูงที่สุดนั่นคือเวทมันตรา ที่ทำได้เฉพาะพราหมณ์ผู้สืบเชื้อสายโดยตรงเท่านั้น พิธีแรกคือพิธีบูชาเทวดาพระเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์ ที่ถือเป็นเทวดาประจำดวงของแต่ละคน เพื่อให้เทวดาพระเคราะห์ประจำดวงเปิดดวงทุกด้านให้กับเจ้าชะตา โดยมีหม้อกลัดเก้าใบแทนเทวดาพระเคราะห์ โดยในหม้อจะบรรจุข้าวสารที่ถือเป็นแท่นประทับขององค์เทพประจำดวงทุกพระองค์
द्यौः शान्ति अन्तरिक्षं
บทยชุรเวทที่ท่านพราหมณ์กำลังสวดทำพิธีนี้ ถือเป็นมันตราสูงสุดที่สามารถทำได้เฉพาะท่านพราหมณ์ที่สืบเชื้อสายโดยตรงเท่านั้น และอยู่ในวรรณะพราหมณ์เท่านั้น และพิธีนี้ถือเป็นการอัญเชิญเทพประจำดวงของเจ้าภาพมาประทับในปรัม พิธี
कार्येषु नास्ति तेषां मङ्गलं येषां तीर्थो भगवान् मङ्गलायतनो हरिः। विध पुरुषार्थ सिद्ध्यर्थं भय
หลังจากท่านพราหมณ์สวดทำพิธีบูชาเทวดาประจำดวงเสร็จ
व्याधि
ผู้ทำพิธีจะต้องอธิษฐานขอพรเพื่อเปิดดวงให้กับตนเอง เพื่อให้เทวดาพระเคราะห์เทวดาประจำดวง ยกดวงด้านการเงิน การงาน และทุกด้านของชีวิต ในพิธีนี้เจ้าภาพจึงจำเป็นต้องมีสมาธิและตั้งจิตอธิษฐานขอพรที่ปรารถนา
ताप
นอกจากการอัญเชิญเทวดาพระเคราะห์ประจำดวงแล้ว ท่านพราหมณ์จะอัญเชิญพระพิฆเนศ พระแม่อุมาเทวี พระนารายณ์ พระแม่ลักษมี เพื่อมาคุ้มครองพิธี คุ้มครองดวงของเจ้าภาพ เพราะหากใครเจ้ากรรมนายเวรแรง อาจทำให้พิธีนี้ทำได้ไม่สำเร็จ
संजोरविस्रवन्तु नः। ॐ केतवे ॐ दक्षिणे
การสวดบทสังกะระปะของท่านพราหมณ์เพื่อเป็นการขอเงิน ขอทอง ขอโอกาส ขอสุขภาพ ขอความสุข และล้างบาปกรรม คนที่เคยทำกรรมหนัก เคยทำแท้ง มีส่วนร่วมในการทำแท้ง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือกรรมหนักทุกประเภท พิธีนี้ถือเป็นการเปิดดวงเพื่อขอขมากรรม ที่ส่งผลทันที เพราะเป็นการทำพิธีต่อเทพและเทวดาพระเคราะห์ประจำดวง
ปูชเนนะ
भगवते
ภะคะวะเต
नव
นาวะ
ग्रहमम
นามะมา
भगवद अर्पणमस्तु।
พิธีทำน้ำมนต์ล้างบาปล้างกรรม
ॐ
ล้างดวง เพื่อเปิดดวงให้กับชีวิต โดยในพิธีจะประกอบด้วยธัญพืชทั้งหมด เก้า ชนิด และยังมีพืชหายาก เพื่อเป็นการทำพิธีเสริมเทวดาประจำดวง ครบทั้งหมด เก้า พระองค์ นั่นคือ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระพฤหัสบดี พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู พระเกตุเพื่อให้เทวดาทุกพระองค์คอยคุ้มครองดวง ไม่ว่าดาวแต่ละดวงจะย้ายราศีก็ให้เกิดประโยชน์กับเจ้าภาพอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีของมงคลที่ท่านพราหมณ์ได้สืบทอดมาที่ไม่สามารถเอ่ยถึงได้
भवतां हस्ते नित्यं लक्ष्मी तिष्ठति सर्वदा। ॐ
แต่ของทุกอย่างในการทำพิธีทุกขั้นตอนล้วนเป็นของหายากที่นำเข้าจากต่างประเทศและหลายอย่างก็ได้มาจากในประเทศของเรา ฉะนั้นผู้ที่มีโอกาสได้ทำจึงถือว่าเป็นคนที่ถึงเวลาแห่งการเปิดดวงเปิดความสำเร็จเพราะไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะได้ทำ
ॐ अश्वत्थे ॐ
ขณะทำพิธีด้านหน้าเทวาลัยมีฝูงนกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จับกลุ่มเป็นฝูงใหญ่และพร้อมกันส่งเสียงดังไปทั่วบริเวณ ท่านพราหมณ์บอกว่านี่คือนิมิตหมายอันดี นั่นหมายความว่าเทพเทวดารับรู้และถือว่านี่คือการมงคล
लम्बोदराय नमो नमः। एकदन्ताय नमो नमः। गजाननाय नमो नमः।
น้ำมนต์ที่ผ่านพิธีโดยท่านพราหมณ์บัณฑิตโมฮานนี้เป็นน้ำมนต์เพื่อล้างบาป ล้างเคราะห์ ล้างสิ่งไม่ดีในดวง และขจัดอุปสรรค โดยเจ้าภาพต้องหันหน้าและเหยียดขาไปทางทิศตะวันตก การอาบน้ำมนต์นี้ท่านพราหมณ์จะสวดมันตราพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ พระแม่อุมาเทพแห่งความร่ำรวย พระศิวะเทพแห่งการทำลายเพื่อสร้างใหม่ พระนารายณ์เทพแห่งการรักษาความสมบูรณ์ พระพรหมเทพผู้สร้างความงอกงามในชีวิต และพระเวทสูงสุดทั้งสี่นั่นคือฤคเวท สามเวท ยชุรเวท และอาถรรพ์เวท เพื่อความมงคลทุกด้านในชีวิต เสื้อผ้าที่สวมใส่ในการอาบน้ำมนต์ต้องทิ้งทุกชิ้น เพราะถือว่าการอาบน้ำมนต์นี้คือการล้างสิ่งไม่ดี หากนำกลับไปใช้อาจจะไม่หลุดจากเคราะห์กรรมเดิม การอาบน้ำมนต์ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายและจิตใจและดวงของเรานั้นสะอาดบริสุทธิ์ จึงถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการขอพรจากเทพ การขอพรผ่านพิธีโฮมัมถือเป็นการขอพรต่อหน้าพระองค์เทพโดยตรงผ้าอุตริยะนี้ถือเป็นผ้าที่โอบอุ้มดวงของเราจากนี้เป็นต้นไป ในพิธีนี้มีอีกหลายพิธีและหลายขั้นตอนที่ซับซ้อนและใช้เวลาในการทำพิธีค่อนข้างมากอาจารย์ไม่สามารถลงรายละเอียดได้ครบทุกพิธีเพราะหลายพิธีถือเป็นความลับไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะเป็นพิธีที่ท่านพราหมณ์บัณฑิตโมฮานสืบทอดมาจากต้นตระกูลฤาษีวสิทธิ์โดยตรง
ॐ वायवे नमः स्वाहा। वाये नमः स्वाहा। ॐ सर्वावा ॐ ग्रहमण्डलदेवताभ्यो नमः स्वाहा। ॐ तुष्ट्यै नमः स्वाहा। त्वमेव विक्रीडावहाहि प्रभु शासं श्रीपरमात्मने नमः स्वाहा। पूर्णाहुत्यै नमः स्वाहा।
แต่ท้ายสุดแล้วนี่คือพิธีกรรมมหามงคลที่ทำให้อาจารย์และผู้คนมากมายได้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะยกฐานะขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ถือเป็นพิธีตามต้นตำรับในการบูชาดวงที่ผู้ที่ผ่านพิธีนี้เท่านั้นจึงจะเข้าใจ หากคุณได้เห็นคลิปนี้ขอให้มีโอกาสได้ทำพิธียกดวงนี้นะครับและขอให้ทุกคนได้กลายเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ